น่ากินไหมคะทุกคน นี่ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสลามพายเชอร์รี่ <laughs> พายเชอร์รี่จะน่ากินและอร่อยอร่อยขนาดไหน ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปก่อนเนาะเราก็จะคนนะคะ ให้เนยเนาะบิเนยนิดนึง อันนี้แช่แข็งมาเนาะเนยก็เลยแบบบิไม่ค่อยออก นี่นะคะ เราบี้เนยเสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่ให้เขาพอแตกตัวเนาะก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่แป้งแล้วก็ใส่นมไปนิดนึงนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะคนเขาอีกหน่อยนึงนะคะพอเข้ากันคุกคิกคุกคิกแล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่เนาะ นี้เนาะเราใส่ไข่ลงไปค่ะ1 ฟองค่ะ ตีเขาให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะพอเรานวดแป้งนะคะจนได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการรีดแป้งกันเลยเนาะ ทำให้เขาเป็นกลมๆนะคะแล้วก็กดลงไปค่ะแล้วก็รีด นี่ค่ะพอเราได้แป้งกลมๆแบบนี้แล้วจริงๆเขาจะเอาไปใส่บล็อกเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่มีเนาะเราก็ทำเลยค่ะนี่กดลงไปนะให้รอบนะคะด้านในก่อนค่ะเดี๋ยวเราต้องไปทำด้านนอกด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่เหมือนนี่ค่ะพอเราทำด้านในเสร็จแล้วเนาะเราก็เอาถ้วยแก้วนะมาเนาะ แล้วก็วางลงไปค่ะ นี่ วางให้เขาลงไปแบบนี้เห็นปะแล้วเราก็นำไปอบแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะขั้นตอนนี้นะคะให้เราใส่น้ำร้อนค่ะลงไปค่ะ นี่ประมาณสักครึ่งถ้วยเนาะแล้วเราก็หาถ้วยมาอีกใบนะคะแล้วเราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปเนาะ เราค่อยๆทำการคนนะคะให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้เราใส่นมสดลงไปนะคะประมาณ3ช้อนค่ะ
1 2 3
คนเขาให้เข้ากันนะส่วนของช็อกโกแลตก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็นำนะคะไข่นะคะเบอร์0เบอร์ใหญ่สุดมาเนาะใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะ ตีพอเข้ากันแล้วนะคะเราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะช็อกโกแลตของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดูสิยืดมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของน้ำเชื่อมเชอร์รี่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะคะเราก็จะเอาเนื้อนะคะเชอร์รี่นะที่เราแบบว่าหมักเอาไว้นะคะเป็นเวลา100 ปีค่ะ100 ปีเหรอเจ๊พามาคนเนาะดูนี่เราหมักเนื้อเชอร์รี่ไว้แล้วแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ มีความน่ากินมากๆค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำกั่นเชอร์รี่นะคะ จากเทือกเขาเอลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ว้าว เห็นไหมคะตัวเชอร์รี่ก็หนืดขึ้นมาค่ะทุกคน นี่ค่ะ แค่นี้เราก็ได้เนื้อนะเชอร์รี่มาแล้ว เราก็ได้น้ำเชื่อมนะคะ ของเชอร์รี่มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็อบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Papapha ลืมบอกไปว่ามันต้องจิ้มตรงกลางด้วยเนาะ ก็เลยไปทำใหม่ค่ะ เพราะว่าอันนั้นมันไม่สำเร็จนะคะ โอเค เราก็จะมาใส่เนื้อช็อกโกแลตกันก่อนเลยนะคะ เทลงไปเนาะ ยืดเลยนะคะ โอ้โห ช็อกโกแลตของเราค่ะ น่ากินสุดๆ เราก็ค่อยๆนะคะ ทำให้เขาทั่วๆค่ะ หอมกลิ่นช็อกโกแลตมากค่ะ นี่ด้านในสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วเราก็จะใส่แยมนะคะ เชอร์รี่ของเราลงไปค่ะ นี่ค่ะ แยมเชอร์รี่ของเรา น่ากินไหมคะทุกคน ไหลออกมาแล้ว ล้นทะลักแน่เลย นี่ค่ะ เราวางลงไปเลย อู้ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่เสียง ASMR ท้ายคลิปเบาๆเนาะ ดูสิคะ น่ากินไหม ตอนนี้นะคะสลามของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเนื้อเชอร์รี่ของเรายังเหลือค่ะ เอามาใส่อีกได้เนาะ ไม่ รักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วอยากให้ Papapha เอาอะไรมาสอนทำอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ